สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ยุ่งจะมาแนะนำวิธีการใช้งานที่ดันเข่าแบบละเอียดกันค่ะ จักรเย็บผ้า Bernina นะคะ ทุกรุ่นเนี่ยเขาสามารถต่อที่ดันเข่าได้หมดทุกรุ่นเลย ตัวที่ดันเข่าตัวนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์ช่วยที่ใช้ในการยกตีนผีขึ้นลงแบบอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องแบบใช้มือในการยกคันโยกตีนผีนะคะที่ดันเข่านะคะของจักรเย็บผ้า Bernina ค่ะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวด้ามค่ะก็จะเป็นตัวด้ามพลาสติกแบบนี้ แล้วก็ด้านที่เป็นตัวต่อกระจักนะคะ ก็จะเป็นด้ามเหล็กแนวโค้งแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะของที่ดันเข่านะคะ ที่ดันเข่าตัวนี้นะคะ ตัวปลายที่เราจะติดตั้งเข้าไปกับตัวเครื่องนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนร่องแบบนี้นะคะ สามารถใส่ดันเข้าไปในตัวจักรแล้วเป็นตัวล็อกได้เลยค่ะสำหรับช่องที่เอาไว้สำหรับใส่ที่ดันเข่านะคะ ที่ตัวจักรของ Bernina ค่ะ ก็จะอยู่ตรงมุมด้านขวานะคะ จะมีสัญลักษณ์และรูปที่ดันเข่าอยู่ที่ด้านข้างของตัวที่ใส่ที่ดันเข่าด้วยนะคะ วิธีการใส่ที่ดันเข่านะคะ เราจะนำปลายเหล็กตัวนี้นะคะ ดันเข้าไปในรูที่ดันเข่าตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ดันเข้าไปแรงๆลึกๆจนสุดนะคะ ให้เหล็กค่ะ ล็อกกับรูที่ดันเข่าแบบนี้นะคะสำหรับที่ดันเข่านะคะ เมื่อเราติดตั้งเข้าไปในตัวเครื่องจักรแล้วนะคะ ตัวที่ดันเข่าค่ะ ตัวเหล็กนะคะ แล้วก็ตัวด้ามพลาสติกของเราตัวนี้นะคะ เรียกว่าก็จะโค้งเพื่อรับกับสรีระเข่าเราเวลาเรานั่งเย็บผ้านะคะ ตัวนี้ก็จะโค้งไปไว้อยู่ใต้โต๊ะของเราแบบนี้เลยค่ะในการใช้งานที่ดันเข่าของเราตัวนี้นะคะ นอกจากเราจะติดตั้งที่ดันเข่าเรียบร้อยแล้วเนี่ย เข่าของเรานะคะ ควรจะอยู่ในตำแหน่งของที่ดันเข่าพอดีเลยค่ะ เวลาใช้งานนะคะ เราจะใช้เพียงเข่านะคะ ง้างตัวที่ดันเข่าค่ะ ไปทางด้านขวา แบบนี้นะคะ เมื่อเราใช้เข่าดันที่ดันเข่าไปทางด้านขวานะคะ ตีนผีก็จะถูกยกลอยขึ้นแบบนี้ค่ะถ้าเราจะเอาตีนผีลงนะคะ ก็สามารถง้างเข่าค่ะ กลับมาทางด้านซ้ายเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ค่ะ ในการเย็บผ้านะคะ ถ้าเราใช้ที่ดันเข่าค่ะ ในการช่วยยกตีนผีขึ้นลงนะคะ เราก็มีสองมือค่ะ ในการประคองผ้านะคะ ในการเย็บผ้า เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการขยับผ้าแล้วก็เย็บผ้ามากขึ้นค่ะสำหรับการเย็บผ้าโดยการใช้เท้าเหยียบและใช้ที่ดันเข่าควบคู่ด้วยนะคะ เอาจริงๆแล้วค่ะ ถ้าเป็นมือใหม่นะคะ เพิ่งฝึกการใช้งานจักร หรือว่าเป็นแบบมืออาชีพแล้ว จริงๆยุ่งก็อยากแนะนำให้ตัวเท้าเหยียบค่ะ ให้ใช้ control ด้วยเท้าซ้ายนะคะ แล้วก็ที่ดันเข่าเนี่ยเราจะ control ด้วยเข่าด้านขวานะคะ เพื่อช่วยให้งานเนี่ยเย็บเร็วแล้วก็สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวยุ่งเองเนี่ยก็คือเป็นคนที่ถนัดเท้าขวา ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วก็ไม่ถนัดเหยียบเท้าซ้ายเลยนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้ควบคู่กับที่ดันเข่าได้นะคะ โดยการวางเท้าขวาค่ะ อยู่ลงบนแป้นเท้าเหยียบได้เลย ถ้าเราจะเย็บนะคะ เราก็เย็บได้เลย แต่ถ้าเราจะเอาตีนผีขึ้น ก็แค่เอาเท้าค่ะออกจากตัวเท้าเหยียบแล้วใช้เข่าดัน เพื่อยกตีนผีขึ้นลงนะคะเดี๋ยวยุ่งจะมาลองเย็บผ้าโดยการใช้ที่ดันเข่าในการวางตีนผีขึ้นลงและใช้เท้าเหยียบในการเย็บนะคะ จะ control ควบคุมความเร็ว หรือหมุนผ้ายกตีนผีขึ้นลง ก็ทำได้ง่ายๆ สะดวกสบายแบบนี้เลยค่ะ ที่ดันเข่าของ bernina นะคะ นอกจากจะมีหน้าที่ในการช่วยยกตีนผีขึ้นลงแล้วนะคะ เมื่อเราเสร็จชิ้นงานหรือเราจบชิ้นงานนะคะ เรานำตีนผีขึ้นค่ะ โดยการใช้ที่ดันเข่านะคะ เวลาเราดึงผ้าดึงด้ายออกมาค่ะ สังเกตนะคะว่าตีนผีลอยยกขึ้น ฟันจักรตัวนี้ก็จะถูกจมลงไปด้วยนะคะ ตัวนี้มีข้อดีมากๆเลยค่ะ ในกรณีถ้าเราเย็บชิ้นงานที่มีเส้นใยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเย็บใย เย็บผ้ายืด เย็บผ้าไหมนะคะ เวลาที่เสร็จชิ้นงานแล้วตัวฟันจักรก็จะถูกเก็บลงไปด้วย เวลาดึงผ้าหรือหรือดึงด้ายออกมาค่ะ ตัวผ้าหรือตัวด้ายก็จะไม่ไปเกี่ยวกับฟันจักรนะคะ ไม่ทำให้เสื้อผ้าเราเสียหายด้วยค่ะและนี่ก็จะเป็นวิธีการใช้งานที่ดันเข่าแบบละเอียดนะคะ ถ้าท่านใดซื้อจากรุ่นที่สามารถใส่ที่ดันเข่าแล้ว สามารถหาซื้อที่ดันเข่าตัวนี้ไปใส่เพิ่มเติมได้นะคะ รุ่นไหนที่มีอยู่แล้วก็ลองนำมาใช้งานดูนะคะ ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกสบายจริงๆค่ะ ถ้าใช้แล้วจะชื่นชอบแน่นอนค่ะ